คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม 7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับ 1 อาทิตย์ที่ห่างหายไม่มีตัวละครใหม่ Update ครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามันยาวนานแล้วนะ แต่เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะอะไรใช่ไหมครับ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วเนี่ย เดี๋ยวลองไปดู patch Update ในวันนี้พร้อมกันเลยครับ แจ้งปิดปรับปรุงรายละเอียด Update ในวันที่ 2 เดือน 2 นะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับทางเกมเนี่ยก็จะปิดปรับปรุงเวลาเดิมเลย คือตั้งแต่เที่ยงจนถึงบ่าย2ครึ่งนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้ด้วยนะ เพื่อป้องกันข้อมูลของเราเสียหายครับ preview patch Update ครับ บอกเลยว่า Netmarble นี่ทำอะไรให้เราอึ้งได้ตลอดนะครับสำหรับอัศวินคนใหม่ที่จะ Update ในวันพรุ่งนี้ครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ Update ตัวละครเข้ามาสัปดาห์เดียวเนี่ยถึง 4 ตัวละครครับ ก็มีใครบ้างนะครับ ก็ 3 คนตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ เจริโก้แดงนะครับ ล็อกซี่เขียว แล้วก็ชินสีแดงนะ อันนี้ก็ list สำหรับตัวละครที่เข้ามาในรอบนี้นะครับ ที่ไม่ขึ้นในรูปเนี่ยก็จะมีเป็นตาลุงคิงอีก 1 ตัวด้วยนะครับ ตามที่ได้แจ้งจากสารผู้พัฒนาในวันที่ 27 เดือน 1 นะครับ ทาง Netmarble เนี่ยจะรวบรวมเหล่าอัศวินที่ยังไม่ได้ Update เพิ่มลงในตู้ใหม่ เพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับเขาเลย Update ทั้งล็อกซี่ฮาโลวีนกับชินฮาโลวีนทั้ง 2 ตัวนี้มาพร้อมกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ Netmarble ยังเซอร์ไพรส์อีก1ช็อตครับ เพราะฮาโลวีนล็อกซี่กับฮาโลวีนชินมาทั้งคู่ขนาดนี้แล้วนะครับ มันยังมีฮาโลวีนอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เคยลงเซิร์ฟเราไปแล้วนั่นก็คือฮาโลวีนโกเทอร์สีเขียวนะครับสำหรับโกเทอร์เขียวเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนอยากได้มากๆอยู่แล้วนะ ใครที่เล่นทีม damage นะครับ ส่วนมากในปัจจุบันก็จะเลือกเอาโกเทอร์เขียวนี่แหละลงทีมไปด้วยนะครับ เพราะว่ามัน boost damage ให้เพื่อนได้เยอะมากเลย ก็สำหรับตู้นี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นตู้ที่ออกมาเพื่อดักผู้เล่นก่อนที่ป๋าจะมานะ แต่ไอ้ตู้ที่เขาออกมาดักเนี่ยคือตัวละครในตู้มันล่อตาล่อใจมากนะ ทั้งเจริโก้แดงนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งนะครับตาลุงคิงนี่เราไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าตัวนี้เขาแจกนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะตาลุงคิง เพราะรู้สึกว่าตอนตาลุงคิงออกมาเนี่ยมันจะออกมาพร้อมกับ Final Boss merlin นะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิด แล้วไอ้ตาลุงคิงเนี่ยมันเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ใน Final Boss merlin นะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีคอนเทนต์ให้ลงแล้วครับส่วนล็อกซี่เขียวกับชินสีแดงนะครับสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะก็มาดูเงื่อนไขของตู้กันหน่อยครับเขาบอกว่า เราสามารถรับอัศวินคนใหม่ได้จากตู้สุ่มใหม่นะ กิจกรรมสุ่ม Step Up สืบทอดเจตจำนงครับ และเมื่อครบ 10 การันตี เราจะได้รับเจริโก้แดงนะครับ แบบการันตีเลย 1 ตัวนะ เท่านั้นยังไม่พอครับ มันยังมี mileage ให้เราสะสมอีกด้วยครับสำหรับ mileage เนี่ยรู้สึกว่าถ้าเราสุ่มแบบ 10 ครั้งนะครับ เราจะได้ mileage มา 10 แต้มมั้ง ซึ่งเมื่อครบ 100 แต้มนะครับ เราก็จะได้รับราชินีระเบิดแห่งล็อกซี่นะครับชัวร์ๆเลย 1 ตัว แล้วก็ถ้าเกิดครบ 200 แต้ม จะได้รับ Player ชินแถมให้อีก 1 ตัวด้วยครับ ส่วนไอ้ตาลุงคิงสีแดงนะครับ จะเป็นรางวัลจากการท้าทายเคลียร์อีเวนต์ฮอกยักษ์ที่จะ Update ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่รอป่านะครับแล้วก็เป็นสายฟรีไม่ได้เติมเยอะอยู่แล้วนะ ยังไงตู้นี้ผมว่าก็ต้องข้ามนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เติมสักหน่อยแล้วมีเพชรเหลือนะครับ ตู้นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตู้ที่น่าสนใจนะ เพราะตัวละครในตู้นะครับมันเป็นตัวที่เราสามารถเอาไปเล่นได้จริงนะ ที่สำคัญเซิร์ฟญี่ปุ่นที่เพิ่ง Update ไปเนี่ยมันเพิ่ง Update วาเลนติแบบใหม่กับอีสตินตัวใหม่อีสตินสีแดงนะ ซึ่ง passive เนี่ยมันเอามาไว้เล่นกับทีม 7 หายนะอยู่แล้วด้วยนะ ที่สำคัญถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีโกเทอร์เขียวเนี่ยผมบอกเลยว่าเปิดทีเดียวโคตรคุ้มครับ ถ้าเกิดดูจากการ Update แบบนี้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันไม่มีตัวละครใหม่ก็จริงนะครับ แต่ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาอัดตัวละครใหม่มารวมอยู่ในตู้ตู้เดียวเลยนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตู้ที่ใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบ pattern ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดถามผมนะครับว่ารวมแบบนี้เนี่ยมันดีไหมนะ ผมบอกเลยว่า มันดีครับ <laughs> ทำไมถึงดีนะครับ เพราะปกติเวลาเราเปิดหาตัวละครตัวใดตัวหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนมากมันจะมีตัวหลุด rate อยู่แล้วใช่ไหม และถ้าเกิดมันรวมมาอยู่ในตู้เดียวแบบนี้นะครับทำให้ในการเปิดหนึ่งทีนะครับ เรามีโอกาสได้ตัวละครใหม่มาเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนะตรงนี้ แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเราอยากให้ตัว pick up เนี่ยมันน้อยมีแค่ตัว 2 ตัว เพราะเวลาเราเปิดหาเนี่ยมันจะได้เอามา ulti ได้ง่ายกว่านะครับ ต่อมาครับกิจกรรมใหม่จู่โจม Hawk นะครับสำหรับกิจกรรม Hawk ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่เอาไว้แจกคิงอ้วนแดงนะครับเพิ่มอัตราเสริมพลังอัศวินสำเร็จครั้งใหญ่แล้วก็สำเร็จขั้นสูงสุดรวมไปถึงเพิ่มอัตราแยกส่วนอุปกรณ์ด้วย ต่อมากิจกรรมพัฒนาครับกิจกรรมพัฒนาฝึกตั้งรับกับเจริโก้ก็จะหมดแล้วนะใครที่ยังไม่เคลียร์อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับแพ็กเกจใหม่ที่จะเพิ่มในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมี 3 แพ็กเกจครับ Power Up พัฒนา costume Power Up พัฒนาอุปกรณ์ Power Up หินปลุกพลังราคาพิเศษนะครับ เปิดสงครามบอสกลุ่มอัศวินอสูรอาคุมูนะครับ ก็หลังจาก reset กลุ่มอัศวินครั้งถัดไปนะครับ บอสก็จะเอาเอเนกออกไปนะ แล้วก็จะเอาอาคุมุเข้ามาแทนครับ นอกจากนี้ก็จะมีการปรับ balance ด้วยครับสำหรับการ Update เจริโก้แดงเนี่ย มันก็มาพร้อมกับการปรับ balance stat ของเจริโก้นะ เพราะ stat เจริโก้ปัจจุบันนะครับถือว่าอ่อนมากๆนะเมื่อเทียบกับตัวละครหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามัน buff มาค่อนข้างเยอะนะ แต่ที่สำคัญที่สุดครับคือไอ้ตรงนี้นะ พวกค่าอัตราเจาะเกราะ critical อัตราทนทาน ต้านทานคีแล้วก็ป้องกันคีนะครับ ซึ่งไอ้ค่าตรงนี้เนี่ยมันส่งผลต่อการเอาไปใช้ PVP อย่างมากนะ เพราะตัวละครปัจจุบันที่ออกมาใหม่ๆนะครับ มันไม่มี stat อ่อนๆประมาณนี้แล้วนะ ส่วนมาก stat มันก็จะเป็นประมาณเจริโก้ Update ตรงนี้แล้วนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการแก้ไข bug นะครับ แก้ไขปัญหา costume กับปัญหา stat บางอย่างของอัศวินนะครับ และสุดท้ายนะครับแพ็กเกจกับกิจกรรมที่สิ้นสุดลงครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับกิจกรรมสุ่มคัดสรรต้อนรับ 2021 แพ็กเกจตัวซุ่มคัดสรรต้อนรับ 2021 123 การฝึกตั้งรับกับเจริโก้อัตราเกิดศึกทำลายล้าง 100% แล้วก็โบนัสหัวห้องศึกทำลายล้าง 2 เท่าเนี่ยจะหมดลงนะครับสำหรับใครที่ยังเคลียร์คอนเทนต์ไหนไม่เสร็จหรือว่ามีเล็งแพ็กเกจอะไรไว้อยู่ ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเอาออกแล้วนะก็ถ้าแนะนำนะครับเคลียร์ให้เสร็จภายในวันนี้นะถ้าไปเคลียร์ตอนเช้าเนี่ยอาจจะไม่ทันได้ครับก็สำหรับรายละเอียด Update พรุ่งนี้ก็หมดแล้วครับมีเพียงเท่านี้นะแน่นอนว่าตัวละครเข้ามาใหม่ถึง 4 ตัวนะครับเรามาดู rank tier กันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยมันอยู่ tier อะไรบ้างนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ King อ้วนแดงนะครับก็อย่างที่บอกไปนะว่ามันตกยุคไปแล้วครับมันก็จะอยู่ tier D เลยนะครับสำหรับ tier เกมบิทนะครับขยับขึ้นมาที่ rank A เนี่ยก็จะมีชินแดงนะครับอยู่ตรงนี้นะแล้วก็พอมา A บวกนะครับก็จะมีเจริโก้สีแดงนะครับอยู่ตรง A บวกนะแล้วก็สุดท้ายครับตัวละครที่อยู่ถึงระดับ S นะก็จะเป็นล็อกซี่สีเขียวครับส่วนทางด้านอัลเทอร์มานะครับต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยคะแนนค่อนข้างต่างกันนะทั้ง2เว็บสำหรับ King แดงเนี่ยเท่าเดิมครับอยู่ tier D เหมือนกันเลยแต่ชินสีแดงนะครับเว็บอัลเทอร์มาเนี่ยให้อยู่แค่ rank C เท่านั้นครับซึ่งเท่ากับเจริโก้แดงเลยนะอยู่ rank C เท่ากันครับแต่มีตัวหนึ่งที่โดดขึ้นไปนะครับก็จะเป็นล็อกซี่สีเขียวนะอยู่ rank S เลยครับก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูไปทีละตัวนะครับสำหรับรอบนี้ผมขอไม่พูดถึง King อ้วนแดงแล้วกันครับเพราะตัวนั้นน่าจะยังไม่มีใครปั้นมาเล่นนะเพราะว่าคอนเทนต์มันไม่มีครับก็เริ่มจากชินแดงก่อนเลยนะครับสำหรับชินแดงเว็บเกมวิทเนี่ยให้อยู่ที่8เต็ม10นะครับคะแนนรวมอยู่ที่ A rank ความยากระดับสูงได้ A นะครับ PVP ทั้ง2หมวดเนี่ยได้ B หมดเลยนะแล้วก็การฟาร์มเนี่ยอยู่ที่ A บวกเลยครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับสำหรับชินแดงตัวนี้นะครับมันเป็น Gacha limited นะก็ถ้าเกิดใครพลาดรอบนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องทิ้งช่วงเวลานะครับกว่าที่เราจะได้เปิดอีกหนึ่งทีนะสำหรับเซตอุปกรณ์แนะนำของชินแดงนะครับเว็บเกมวิทเนี่ยเขาแนะนำมา 2 เซตครับสำหรับเซตแรกก็จะแปลกนิดนึงนะ crit damage ล้วนครับ3เซตเลยนะ2 2 2 ครับแล้วก็อีกเซตนึงเนี่ยจะใส่เป็นโจมตีกับ crit damage ครับส่วนเว็บออเทอร์มานะครับได้ 83เต็ม100 คะแนนเนี่ย B เกือบหมดเลยครับสำหรับชินแดงก็เว็บนี้เนี่ยเขาให้อยู่แค่ rank C เท่านั้นนะครับก็อุปกรณ์แนะนำของเว็บนี้นะครับเขาแนะนำเป็นเซตโจมตีป้องกันแบบปกติเลยนะก็ปาร์ตี้ที่แนะนำของเว็บนี้นะครับมีอะไรบ้างนะทีมแรกนะครับก็จะเป็นชินแดงอิสตินเขียวนะครับของเราเนี่ยยังไม่เข้าสำหรับอิสตินเขียวนะเคียวแดงนะครับกับเฮาเซอร์ support ครับส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับก็จะเป็นชินแดงโกเทอร์แดงลิเลียแดงแล้วก็ galan แดงในการ support นะสำหรับทีมล่างตัวละครมันมาเซิร์ฟเราครบแล้วนะครับก็ถ้าใครเปิดได้ชินแดงมาอยากไปลองเล่นก็ลองจัดทีมนี้เล่นดูกันได้นะตัวละครต่อมานะครับล็อกซี่เขียวครับสำหรับล็อกซี่เขียวเนี่ยเป็นตัวละครที่คะแนนสูงสุดในตู้ในรอบนี้แล้วนะก็สำหรับเว็บเกมวิทเนี่ยคะแนนรวมอยู่ที่ rank S นะครับความยากระดับสูงได้ S บวกเลยนะ PVP ทั้ง2โหมดได้ S เท่ากันเลยแล้วก็การฟาร์มเนี่ยได้ S บวกเช่นกันครับล็อกซี่ตัวนี้มันมาพร้อมชินนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ใน Gacha limited เหมือนกับชินเลยครับสำหรับคอนเทนต์ของล็อกซี่ที่ไปได้ดีนะครับมีอะไรบ้างนะก็จะมีเป็น Final Boss King นะครับกับบอส guild เอเน็กนะครับ2คอนเทนต์นี้จะไปได้ดีเป็นพิเศษครับก็สำหรับอุปกรณ์แนะนำของ Roxy นะครับจะมี2เซตนะเซตแรกจะเป็นเซตโจมตีป้องกันครับเซตมาตรฐานนะกับอีกเซตหนึ่งใครที่อยากได้ damage นะครับก็ใช้เป็นโจมตีกับ crit damage ได้เลยครับ ต่อมาเรามาดูล็อกซี่ของอัลเทอร์มากันบ้างนะครับ ได้ 94 เต็ม 100 นะ PVP ได้ S เลยครับ โหมด PVP แบบ 3v3 กับโหมดความยากระดับสูงเนี่ยได้ A นะครับสำหรับเซตอุปกรณ์แนะนำของล็อกซี่นะ ผมก็แนะนำเป็นเซตโจมตีป้องกันจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดหลังจากดูทั้ง 2 เว็บแล้วนะ ส่วนทีมแนะนำของล็อกซี่เขียวนะครับ ก็จะคล้ายๆกับชินเลยนะ เขาเอาไปเล่นกับอิสตินเขียวครับ แต่ว่าเซิร์ฟเรายังไม่เข้านะ ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยจะเป็นทีมเจาะครับ จะไปกับลิเลียกับโอเมก้าลูกอลนะครับ ส่วน support เนี่ยก็จะใช้เป็นเฮาเซอร์ครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวการันตีของตู้ในรอบนี้เจริโก้แดงนะครับสำหรับเจริโก้แดงเนี่ยคะแนนรวมของเกมวิดนะครับจะได้อยู่ที่ A บวกนะ โหมดความยากระดับสูง PVP ทั้ง 2 โหมดนะครับได้ A บวกหมดเลย แล้วก็การฟาร์มเนี่ยอยู่ที่ A ครับสำหรับเจริโก้ตัวนี้นะครับหลังจากที่หมด pick up ตู้นี้ไปนะครับจะถูกเพิ่มในตู้ part ที่ 2 นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะได้เจริโก้นะยังไม่ต้องรีบเปิดมากก็ได้นะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดหาได้จากตั๋ว Gacha part 2เรื่อยๆแล้วครับสำหรับเซตอุปกรณ์แนะนำของเจริโก้แดงนะครับทางเว็บเนี่ยเขาแนะนำเป็นเซต cri rate กับ cri damage นะครับหรือว่าเซตโจมตีกับป้องกันก็ได้เหมือนกันครับสุดท้ายนะครับเรามาอยู่ที่อัลเทอร์มานะสำหรับอัลเทอร์มาเนี่ยให้คะแนนเจริโก้แดงน้อยมากครับ82เต็ม100 เท่านั้นนะ PVP ได้แค่ rank B ครับที่เหลือเนี่ยได้ C หมดเลยนะอุปกรณ์ของเจริโก้เว็บนี้นะครับเขาแนะนำเป็นเซตโจมตีป้องกัน หรือว่าเลือดป้องกันก็ได้ครับก็หลังจากที่เราดู tier กันไปเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้เรามาไล่ดูความสามารถของทีละตัวเลยนะสำหรับ King อ้วนแดงนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับท่าแรกเนี่ยจะเป็นโจมตีศัตรูเป็นหมู่นะครับแล้วก็ที่ rank 2กับ rank 3จะเติมเกจได้นะครับส่วนท่าที่ 2 ของ King นะครับมันจะเป็น heal แบบ regen ได้ครับแล้วก็ไม้ตายนะครับไม้ตายเนี่ยจะโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับกับลดค่าพลังป้องกันที่เกี่ยวข้องกับ defense 40% ไปเลยเวลาถึง2 turn นะครับสำหรับ passive ของ King อ้วนแดงนะครับก็จะสามารถ remove debuff ให้กับตัวเองทุกๆต้น turn ได้นะก็ถ้ามัน remove ให้เพื่อนได้เนี่ยมันน่าจะโกงมากนะครับแต่ว่ามัน remove ได้แค่ตัวเองเท่านั้นนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยปัจจุบันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แล้วครับตัวละครต่อมานะครับเจริโก้สีแดงครับสำหรับเจริโก้สีแดงเนี่ย ตอนที่ออกมาใหม่ๆผมจำได้ว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างว้าวกันมากนะกับเจริโก้ตัวนี้ แต่หลังจากที่เราดู skill ไปแล้วเนี่ยมันจะย้อนแย้งในตัวเองนิดนึงครับก็สำหรับท่าแรกนะครับต้องบอกว่ามันเป็นท่า freeze ที่ปรับ adjust ให้มี damage ด้วยครับท่า freeze ของ merlin นะครับเราจะสามารถ freeze ได้ตั้งแต่การ์ดขั้นแรกเลยใช่ไหมแต่ว่าของเจริโก้เนี่ยมันจะเริ่ม freeze ได้ตั้งแต่ตอนขั้น 2 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นท่าแบบโจมตีธรรมดาแล้วก็สร้าง damage นะแต่ว่าที่ขั้น 2 เนี่ยมันจะโจมตีศัตรูก่อน แล้วค่อยทำให้ศัตรูติด freeze 1 turn ครับนอกจากนี้นะครับเงื่อนไข damage เพิ่มเติมของท่า freeze เจริโก้เนี่ยก็จะไม่เหมือนกับพวก merlin ด้วยนะเพราะว่าเมื่อแช่แข็งของเจริโก้โดนเอาออกโดยไม้ตายหรือว่า skill นะครับจะทำให้โดน damage 20%จาก HP ที่เหลืออยู่ด้วยนะแล้วก็ที่ขั้น 3 เนี่ยโดนไป 40%จาก HP ที่เหลืออยู่เลยครับ ส่วนอีกท่าของเจริโก้นะครับ iWave ท่านี้จะมีความสามารถ detonate อยู่ด้วยครับ คือจะสามารถสร้าง damage เพิ่มเติม ตามเกจไม้ตายของศัตรูที่มีอยู่ได้นะครับ มี 1 เกจเพิ่ม 20%ถ้ามี 5 เกจก็ทบไปอีก 100%เลยนะสำหรับไม้ตายของเจริโก้ตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกับเจริโก้ตัวเก่าเลยครับโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับอย่างรุนแรงแล้วก็จะมีความสามารถ spike หรือว่าเมื่อติด crit damage จะแรงขึ้นเป็น 2 เท่าครับสำหรับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจริโก้แดงนะครับก็คือ passive ของเธอนะคือเจริโก้เนี่ยเมื่อโจมตีแล้วติด critical ได้นะครับจะสามารถลดค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับป้องกันนะครับสูงถึง 40%เป็นระยะเวลานานถึง 2 turn ด้วยครับก็สำหรับ passive แค่อ่านตรงนี้เอาจริงเพื่อนๆรู้สึกว่ามันโกงแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันย้อนแย้งนิดนึงครับกับท่า Freeze ของเจริโก้นะเพราะว่าท่า Freeze นะครับมันจะเป็นท่าโจมตีไปก่อนหนึ่งทีแล้วทำให้ศัตรูติดแข็งใช่ไหมซึ่งถ้าเกิดศัตรูติดแข็งเนี่ยมันก็จะทำให้ debuff ทุกอย่างนะครับมันโดนเอาออกไปด้วยนะเรียกได้ว่า passive ของเจริโก้เนี่ยถ้าเราเอาไปใช้งานเนี่ยมันอาจจะใช้งานได้ไม่ 100%เท่าไหร่นะแต่ยังไงก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็น passive ที่ดีครับอันนี้ ตัวละครต่อมานะครับเกมเมอร์ชินหรือว่าชินแดงนะครับ skill แรกของเขานะครับจะโจมตีศัตรู1เป้าหมายนะครับแล้วก็มีความสามารถ spike damage critical จะแรงขึ้นเป็น 2 เท่านะส่วนท่าที่2นะครับท่านี้จะโจมตีศัตรูเป็นหมู่ครับซึ่งจะเหมือนกับของก๊อกซิเนียแดงเลยครับที่ rank 2กับ rank 3นะครับจะสามารถล็อกการ์ดศัตรูทำให้ศัตรูใช้ได้แต่ skill ขั้นที่ 1 เท่านั้นด้วยครับส่วนไม้ตายนะครับชินจะสามารถโจมตีศัตรูทุกเป้าหมายได้นะครับและจะมีความสามารถ Shatter คือจะไม่สนใจค่าพลังต้านทานของศัตรูนะพูดง่ายๆไม้ตายเดียวกับคิงฟ้าเลยครับสำหรับ passive ของชินนะครับเมื่อโจมตีศัตรูที่ติด debuff อยู่นะครับการโจมตีที่ได้เนี่ยจะติด critical ครับก็สำหรับท่านี้นะครับจะคล้ายๆกับของรีวายนะแต่ว่ารีวายเนี่ยเงื่อนไขของเขาคือโจมตีศัตรูที่เลือดเหลือน้อยที่สุดนะครับชินตัวนี้ครับถ้าเกิดให้เอาให้ง่ายที่สุดนะเพื่อนๆเล่นไปกับเคียวครับเพราะว่าเคียวเนี่ยโผล่มาปุ๊บมันจะแจก ignite ให้ศัตรูเลย 2 จุดนะครับก็เป็น combo ที่ค่อนข้างลงตัวนะหรือว่าไปเล่นกับลิเลียแดงก็ได้นะครับลิเลียแดงเข้ามาเนี่ยมันก็แจก debuff ศัตรูเช่นกันนะและตัวสุดท้ายครับล็อกซี่เขียวนะครับตัวละครที่มี tier สูงสุดจากเว็บญี่ปุ่นในรอบนี้นะก็สำหรับท่าแรกนะครับล็อกซี่จะสามารถโจมตีศัตรู1เป้าหมายได้นะครับที่ rank 2กับ rank 3เนี่ยจะสามารถยกเลิกการตั้งท่าของศัตรูได้ด้วยครับส่วนท่าที่2นะครับ Surprise Jack O' Lantern นะครับท่านี้ของล็อกซี่เนี่ยจะโจมตีศัตรูแบบหมู่นะครับโดยไม่สนใจ defense ของศัตรูนะเป็นท่าเดียวกับของดัตลอดเวย์เลยนะครับท่านี้ส่วนไม้ตายของล็อกซี่นะครับจะโจมตีศัตรู1เป้าหมายอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็จะเพิ่มเกจไม้ตายให้กับตัวเธอเอง2เกจครับสำหรับ skill ของล็อกซี่เนี่ยดูไปจริงๆมันก็ดูธรรมดาไม่ได้เวอร์วังอะไรใช่ไหมแต่ว่าที่มันเวอร์จริงๆเนี่ยมันคือ passive ของเธอครับเพราะล็อกซี่นะครับจะสามารถเพิ่มค่าพลังที่เกี่ยวข้องกับโจมตีของตัวเธอเองได้นะครับ โดยจะเพิ่ม 15%ต่อสมาชิกที่มีเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับ ถ้าเราเล่นปาร์ตี้เผ่าพันธุ์ human นะครับ ล็อกซี่จะได้ damage เพิ่มขึ้นสูงถึง 45%เลยนะ ซึ่งต้องบอกว่ามันโคตรโคตรเยอะครับ เยอะมากๆ โอเคครับ ก็สำหรับ PatchNote อัปเดตในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการอัปเดตแบบใหม่ของ Netmarble นะครับ หลายๆ คนอาจจะยังไม่ชินนะ แต่ผมคิดว่าการปรับเปลี่ยนแบบนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ ที่สำคัญตู้ที่มาพรุ่งนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันเป็นตู้ดักคนที่จะเปิดป่าแน่นอนครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวละครที่ น่าสนใจมันมาถึง 3 ตัวพร้อมกันเลยนะ นอกจากนี้ Netmarble ของขึ้นหรืออะไรไม่รู้นะ หลังจากที่คนบ่นไปว่าตัวละครในตู้ส่วนมาก มีแต่ตัวที่ใช้ไม่ได้นะครับ เขาเลยยัดเกาเขียวที่คนอยากได้มากๆเนี่ยแถมมาอีก 1 ตัวด้วยนะ สุดท้ายนี้นะครับ เอาจริงผมไม่สามารถฟันธงให้กับเพื่อนๆได้นะ เพราะไทม์ไลน์อัปเดตต่างๆเนี่ยเขาก็บอกเรามาเกือบหมดแล้วนะครับ ซึ่งใครที่จะเปิดตู้ไหนอยากได้ตัวอะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับ เพราะว่าเพชรมันเป็นของเพื่อนๆนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ